สิ่งที่เราต้องการค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะโอกาสสำคัญต่อจากนี้ไปค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญกรรมการบริหารห้าง Taweekit Supercenter ค่ะคุณดรุณีโรจนสินวิไลนะคะได้ให้เกียรติกล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีทวีกิจกรุ๊ปค่ะโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ผู้บริหารนะคะ ห้าง Taweekit Supercenter และบริษัทในเครือทวีกิจกรุ๊ปด้านบนเวทีเช่นเดียวกันค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณเพียรใจโรจนสินวิไลค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสิริการโรจนสินวิไลค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณไมตรีโรจนสินวิไลค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุรศักดิ์ปานแก้วค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญคุณปานชีวีธงศรีเจริญค่ะ
ครับในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตได้เรียนเชิญผู้บริหาร และทีมงาน Taweekit Supercenter นะครับและบริษัทในเครือทวีกิจกรุ๊ปนะครับได้กรุณาด้านบนเวทีครับเพื่อที่จะได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านจำเริญแหวนเพชร ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีวันนี้ กราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันดรุณีโรจนสินวิไล ในนามคณะผู้บริหาร ห้าง Taweekit Supercenter และบริษัทในเครือทวีกิจกรุ๊ป ในนามทีมงาน ทวีกิจทุกคนทุกสาขาค่ะ ในวันนี้ พวกเราทุกคน มีความปลื้มปิติ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านได้ให้เกียรติสละเวลาอันมีค่า มาร่วมในพิธี Grand Opening อาคารใหม่ห้าง Taweekit Supercenter ในวันนี้ หลายท่านเดินทางไกลมาจากกรุงเทพหลายท่านเดินทางไกลมาจากต่างจังหวัด ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ ย้อนเวลากลับไป เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว วันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ห้างทวีกิจหนึ่งถนนสุนทรเทพ ได้เปิดให้บริการกับชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ความฝันของคุณพ่อทวีโรจนสินวิไลที่อยากที่จะมีห้างสรรพสินค้าเป็นของตัวเองได้สำเร็จในวันนั้น ต่อมาคุณพ่อทวีและคุณแม่ปราณีโรจนสินวิไลได้ร่วมกัน ขยายสาขามายังที่ ถนนจีระ ห้างทวีกิจพลาซ่าหน้าอำเภอ ได้เปิดบริการให้กับชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้มีการพัฒนาติดแอร์มีบันไดเลื่อนเป็นห้างแรกของจังหวัดบุรีรัมย์ หลังจากนั้น คุณพ่อทวีก็ได้ขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง เปิดห้างทวีกิจพลาซ่าอำเภอนางรองอำเภอประโคนชัยห้างทวีกิจพลาซ่าที่กันทรลักษ์ศรีสะเกษที่ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาและทวีกิจพลาซ่า จังหวัดสระบุรีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยพื้นที่ สองพันสามร้อย ตารางเมตรและขยายทวีกิจคอมเพล็กซ์จังหวัดสระบุรีด้วยเนื้อที่ สองหมื่น ตารางเมตรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ทุกท่านทราบดีว่า มีวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง ห้างทวีกิจได้ขยายธุรกิจไปยังราย ของธุรกิจค้าปลีกอีกประเภทหนึ่งก็คือธุรกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์หรือ discount store ทวีกิจได้เปิด วีมาร์ทซุปเปอร์เซ็นเตอร์สาขาแรกที่ นวน นิคมอุตสาหกรรมนวนครจังหวัดปทุมธานี และเปิดวีมาร์ทซุปเปอร์เซ็นเตอร์ จังหวัดบุรีรัมย์ ห่างกันไม่กี่เดือน วีมาร์ทซุปเปอร์เซ็นเตอร์จังหวัดบุรีรัมย์ก็คือ สถานที่ตรงนี้ เปิดแล้วเจอรัฐบาล ลอยตัวค่าเงินบาท มีการปิด ห้าสิบหก ไฟแนนซ์ ทวีกิจขยายธุรกิจในช่วงที่ไม่ จังหวะไม่ดี เรา ก็เจอปัญหาสภาพคล่อง และเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของทวีกิจ คุณพ่อคุณแม่ ทุกข์ใจ ไม่มีเงินไปตัดเช็คนะคะในแต่ละวันถึงขั้นที่จะต้องนำทองแต่งงานมาขายเพื่อที่จะเอาเงินไปตัดเช็ค ด้วยสติสมาธิและปัญญาของคุณพ่อทวี คุณพ่อได้ คิดขึ้นมาว่า ถ้าเรามัวแต่ กู้หนี้นอกระบบดอกเบี้ยสูงสูง มาหมุนในธุรกิจไม่สามารถที่จะฟื้น คืนมาได้แน่นอน คุณพ่อจึงตัดสินใจ ที่จะ ปิดวีมาร์ท ภายในเวลาแค่หกเดือน วีมาร์ทซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาบุรีรัมย์ เปิดในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปิดกิจการ ในวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หกเดือน ที่เปิดบริการพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ปิด ลูกค้ามาถามว่า คุณพ่อบอกว่าจะปิดปรับปรุง กิจการ ลูกค้าบอกว่าห้างยังใหม่อยู่เลย ปิดทำไมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ จำอยู่ในใจนะคะ หลังจากนั้น คุณพ่อตัดสินใจเดินทางเข้าพบบริษัทซัพพลายเออร์คู่ค้าทางธุรกิจทุกบริษัท ขอโอกาส เราจะยังคงอยู่ทวีกิจหน้าอำเภอทวีกิจพลาซ่ายังคงอยู่และจะรับผิดชอบหนี้สินทุกบาททุกสตางค์ของวีมาร์ท ขอโอกาสซัพพลายเออร์ทุกท่านให้สนับสนุนสินค้า ให้เรา ได้ขายของ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกบริษัท ให้ความสนับสนุน ขอเสียงปรบมือให้คู่ค้าของทวีกิจทุกท่านทุกบริษัทมาณที่นี้ หลังจากนั้น คุณพ่อนะคะและครอบครัวได้ นำสินค้าไปขาย ที่อำเภอกระสังกางเต็นท์ขายของ ลูกค้าไหลมามืดฟ้ามัวดินเพราะ ในช่วงนั้นปี สี่สิบ ร้านค้าตามต่างอำเภอขายสินค้าค่อนข้างราคาสูงมากเราขายถูก จึงเป็นจุดเริ่มต้น ที่ เกิดทวีกิจสาขาเล็กๆในวันนั้นที่อำเภอกระสังและในวันนี้ทวีกิจของเรา สองร้อยยี่สิบสอง สาขาแล้วค่ะ คุณพ่อบอกว่า จะเป็นคำติดปากที่ท่านพูด วิกฤตเป็นโอกาส ถ้าไม่มีวิกฤตปี สี่สิบ เราก็อาจจะไม่ได้ขยายสาขาถึงขนาดนี้ ต่อมา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คุณพ่อมีความตั้งใจที่อยากจะเปิด วีมาร์ทซูเปอร์เซ็นเตอร์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราไม่เปิด นะคะเราก็จะต้อง โดนขายทอดกิจการ คุณพ่อตัดสินใจที่จะเปิดวีมาร์ทขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เปลี่ยนชื่อเป็นห้าง Taweekit Supercenter มาถึงวันนี้ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คุณพ่อและคุณแม่ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่จะเลิกขายเหล้าเบียร์บุหรี่เพราะ เมื่อก่อนเราขายโกดังของเรา พนักงานจะแอบดื่ม นะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่เป็นจุดพลิกผันก็คือ แอบดื่มแล้วก็เอารถบริษัทไปขับ ในเรื่องส่วนตัวเกิดอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงมีคนเสียชีวิตโทษภัยของเหล้าเบียร์บุหรี่และโทษภัยที่เราเป็นชาวพุทธด้วยเราจึงตัดสินใจเป็นห้างสรรพสินค้าที่ไม่จำหน่ายเหล้าเบียร์บุหรี่ถึงแม้ว่าจะมีรายได้ กว่าหนึ่งล้านบาทต่อเดือน ขอบพระคุณค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เราเปิด Taweekit Supercenter เราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง จากพี่น้อง คุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณชาวจังหวัดบุรีรัมย์และ เราได้รับพันธมิตรคู่ค้าที่สำคัญ ก็คือคุณเทียนชัยพิพัฒน์พานุกูลอาเจกอาที่นั่งอยู่ในที่นี่ด้วย เจ้าของผู้ก่อตั้งโรงภาพยนตร์ เอ็ม วี พี ที่ให้ความไว้วางใจและมาเปิดโรงภาพยนตร์ เอ็ม วี พี กับห้างทวีกิจเริ่มต้นจากสองโรงปัจจุบันห้าโรงภาพยนตร์ด้วยกันและมีการรีโนเวทมีการพัฒนามีการปรับปรุงโดยคุณคมกฤษนะคะ ปัจจุบันจังหวัดบุรีรัมย์มีโรงภาพยนตร์สามแห่ง Taweekit Supercenter โดยโรงภาพยนตร์ เอ็ม วี พี มี Market Share อันดับหนึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอาเจกอาและครอบครัวนะคะ Taweekit Supercenter ค่อยๆพัฒนาและปรับปรุง เราหยุดนิ่งไม่ได้ เพราะสถานการณ์การแข่งขันในธุรกิจค้าปลีกรุนแรงมากๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แมคโครบิ๊กซีเข้ามาในบุรีรัมย์ ทวีกิจได้รับผลกระทบอย่างมากค่ะ เราได้ตัดสินใจที่จะลงทุนครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทวีกิจได้ขยายอาคาร ครั้งแรก หนึ่งหมื่น ตารางเมตร เพื่อที่จะพัฒนาและเป็นศูนย์รวมความสุขทุกครอบครัว เราได้ปรับปรุงและเพิ่มร้านค้าเช่า ในปีนั้นนะคะ ก็คือ สิบ ปีที่แล้ว ขออนุญาตนะคะ มาถึงวันนี้ นะคะ ตัดตอนเลยนะคะ มาถึงวันนี้ วันที่เรา Grand Opening อาคารใหม่ ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ ประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกัน Food Hall ศูนย์อาหารโฉมใหม่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก Taweekit Supercenter ได้สร้างศูนย์อาหารไปแล้ว สาม ครั้ง ทุบแล้วทำใหม่ ศูนย์อาหารที่ทุกท่านเห็นนะที่นี่ คือครั้งที่สี่ เราได้ใช้บริการ คนบุรีรัมย์ บิ๊กฮิมดีไซน์โดยคุณอำนาจสิริเลขอนันต์และทีมงานนะคะ นั่งอยู่ที่นี่ด้วยขอเสียงปรบมือนะคะ การดีไซน์ทั้ง facade และภายในก็คือบริษัทของคนบุรีรัมย์ที่เราภาคภูมิใจนะคะ food hall หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรลานกิจกรรมตรงนี้นะคะห้าร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ทวีกิจยินดีที่จะ ให้ทุกหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนมาใช้พื้นที่ทวีกิจอีเวนต์ฮอลล์ มีงบเท่าไหร่ ติดต่อคุณเนียนได้เลยนะคะมีงบเยอะก็จ่ายเยอะมีงบน้อยก็จ่ายน้อยยินดีอย่างยิ่งเลยเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์และที่สำคัญสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะที่สำคัญ ที่อยู่ด้านหลังของทุกท่านในเวลานี้ สวนสนุก กิ๊กกะปาร์ค โดยบริษัทมีเอ็กเชน จำกัดและบริษัทในเครือ ประสบการณ์เอ็กโคเกม ขยายธุรกิจ ในเซ็นทรัลโรบินสันโลตัส กว่า ห้าสิบ สาขาในวันนี้ การลงทุน ครั้งนี้ บนพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร กว่า ห้าสิบ ล้านบาท Taweekit Supercenter ต้องขอขอบพระคุณคุณวิโรจน์กิจธรรมรัตน์กรรมการผู้จัดการบริษัทมีเอ็กเทนจำกัดคุณณรัชนันท์พรหมพลอยรองกรรมการผู้จัดการบริษัทมีเอ็กเทนจำกัด ที่เชื่อมั่น ให้ความไว้วางใจห้างท้องถิ่น คนบุรีรัมย์ ลงทุนมหาศาลและ ความปลอดภัยอันดับหนึ่ง สิ่งที่สำคัญก็คือ ราคา ที่มอบให้กับเด็กๆน้องๆ เก้าสิบ นาที หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ในช่วงนี้โปรโมชั่นเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหาไม่ได้กับ พื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรและ สวนสนุกมีความปลอดภัยผลิตจากโรงงานหนึ่งในสามของโลกที่ปลอดภัยสูงสุดนะคะ ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่ง มาถึงวันนี้ การเดินทางที่ยาวนานของทวีกิจ ห้าสิบ ปีเต็ม จะ ประสบความสำเร็จ จะยืนหยัดและเติบโต และแข็งแรงมาถึงวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าขาดทุกท่านณที่นี่ บริษัทซัพพลายเออร์ทุกท่าน ทุกบริษัท คณะญาติพี่น้องทุกท่าน ญาติมิตรทุกท่าน แขกคุณแขกของคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน เพื่อนเพื่อนญาติมิตร ที่สำคัญ คุณลูกค้าทุกท่าน ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนห้างทวีกิจมากระทั่งวันนี้ ในตอนที่เราครบ สี่สิบ ปี คุณพ่อทวีและคุณแม่ปราณี ด้วยความที่เรียนจบแค่ป สี่ และป สาม คุณพ่อและคุณแม่อยากที่จะคืนสิ่งดีๆกลับสู่จังหวัดและชุมชน โครงการต้นกล้าคุณธรรมได้เกิดขึ้น ในปีนั้นวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทวีกิจได้เริ่มต้น ที่จะมอบทุนการศึกษา ทุนละ หนึ่งพัน บาท ให้กับเด็กเก่งและดี ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ ครั้งแรก ห้าสิบ ทุน หลังจากนั้น พี่ๆ น้องๆทุกท่านได้แจ้งข่าวนี้ไปยังทุกๆบริษัทคู่ค้าทุกท่าน ทุกท่านได้ช่วยกัน บริจาคทุนการศึกษาให้กับ เยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ จากวันนั้น ห้าสิบ ทุน ขึ้นมาเป็น สองร้อยสามสิบสี่ ขึ้นมาเป็น หกร้อยหกสิบหก ขึ้นมาเป็น แปดร้อยแปดสิบแปด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในปี สองพันหกร้อย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราสามารถที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆ หนึ่งร้อย โรงเรียน โรงเรียนละ สิบ ทุน จาก ยี่สิบสาม อำเภอ หนึ่งพัน ทุนค่ะ ปีที่แล้ว หนึ่งพันยี่สิบ ทุน และปีนี้เราจะมอบในเดือนธันวาคม อย่างน้อย หนึ่งพัน ทุนทุกปี จะเป็นโครงการที่เราทำต่อเนื่อง ตลอดไป สุดท้ายนี้ พวกเราทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบพระคุณจากใจ และ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ หลายท่าน ที่เห็นทวีกิจ สองร้อยยี่สิบสอง สาขา ในบุรีรัมย์ หนึ่งร้อยสี่ สาขา จังหวัดใกล้เคียง แปด จังหวัด รวม สองร้อยยี่สิบสอง สาขา หลายท่านอาจจะคิดว่า ทีมงานทวีกิจ ที่จะต้องไปหาทำเล ไปวิเคราะห์ feasibility ว่าเปิดตรงไหนดี ตรงนี้เปิดได้ไหม ตำบลนี้เปิดได้ไหม อำเภอนี้เปิดได้ไหม เราคงมีทีมงานนับสิบชีวิตที่จะไปเปิดทวีกิจ ทุกท่าน เชื่อไหมคะว่า เราไม่มีทีมงานแบบนั้นเหมือนโมเดิร์นเทรด เรามีเพียง คุณพ่อทวี โรจนสินวิไลค่ะ ที่ นั่งรถ รู้จักทำเลไปถึงอุบล โคราช มหาสารคาม สุรินทร์ ศรีสะเกษ ไปบอกว่าจะเปิดตรงไหน ล่าสุด เราเพิ่งเปิดทวีกิจศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษล่าสุด ยี่สิบ ที่ผ่านมา เราเปิดคูเมือง สาขาสอง สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา เราเปิดทวีกิจ บึงบูร จังหวัดศรีสะเกษ สองร้อยยี่สิบสอง สาขา คุณพ่อคนเดียวเลยค่ะ